สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน ไอ จี กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอีกหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันไปได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ ไปที่แพลตตัวแพลตฟอร์มนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการเลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น ไอ จี นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาเลือกหมวดหมู่ที่บริการที่เร็วที่สุดเลยนะคะ บริการตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ก็วันนี้จะเลือกเป็นเพิ่มไลค์นะคะ เพิ่มหัวใจนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ คัดลอกมาเลยค่ะ วางได้เลยนะคะ วันนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา สอง บาทถูกมากๆเลยนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงิน เติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแนบสลิป อังเปา Wallet คริปโต Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ไปดูบริการกันนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ มาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า ไอ จี นะคะ ยอดหัวใจยอดไลค์ยอดถูกใจขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ รีกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะยอดไลค์ยอดหัวใจก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่องของเพื่อนๆนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวเว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ เว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ